ใส่ถั่วเหลืองหมดแล้วก็ตามด้วยงาดำคั่วเลยค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อด้วยน้ำเปล่าค่ะ นี่คือน้ำเปล่าที่วิเตรียมไว้ 2 ลิตรนะคะ ในหม้อนี้ ใส่ลงไปให้ท่วมถั่วค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า 2 ลิตร ถั่วเหลืองซีก 200 กรัม และสุดท้ายคืองาดำ 30 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรานำถั่วเหลืองซีกเนี่ยไปล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ก่อนจะล้างเดี๋ยวเรามาดูถั่วเหลืองซีกนะคะ นี่ค่ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ถั่วเหลืองซีกก็หมายความว่าถั่วเหลืองนำมากระเทาะให้เป็นซีกๆอย่างเงี้ยค่ะ ผ่าครึ่งอะนะคะ ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ซื้อถั่วเหลืองแบบเต็มเม็ดก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำล้างนะคะ ซาวน้ำค่ะ ให้ฝุ่นละอองลอยขึ้นมา แล้วก็รินน้ำทิ้งไป ล้างสัก2น้ำนะคะ พอล้างครบ2น้ำแล้วเนี่ย เราก็แช่ถั่วค่ะ ใส่น้ำลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา3ชั่วโมง ระหว่างที่เราแช่ถั่วเนี่ย ก็ให้เรามาคั่วงาดำนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ จุดไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็เทงาลงไป คั่วไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือ ผ่านไปได้5นาที งาดำของเราก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ พอได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็นำไปเทพักไว้ในถ้วยเดิมนะคะ นี่ก็คือถั่วเหลืองซีกที่เราแช่น้ำไว้ครบ3ชั่วโมงแล้วนะคะ ให้เรานำสะเด็ดน้ำบนกระชอนแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาทำการปั่นค่ะ เตรียมโถปั่นไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตักถั่วเหลืองซีกลงไปได้เลย ใส่ให้หมดในทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้วิทำน้อยค่ะ ไม่ได้ทำเยอะ ถ้าใครทำในปริมาณเยอะกว่านี้ก็ต้องปั่น2รอบ3รอบก็ว่ากันไปค่ะ ใส่ถั่วเหลืองหมดแล้วก็ตามด้วยงาดำคั่วเลยค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อด้วยน้ำเปล่าค่ะ นี่คือน้ำเปล่าที่วิเตรียมไว้2ลิตรนะคะ ในหม้อนี้ ใส่ลงไปให้ท่วมถั่วค่ะ ท่วมถั่วแล้วก็เหนือถั่วขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดฝา แล้วปั่นได้เลยค่ะ พอละเอียดดีแล้วก็หยุดได้ค่ะ แล้วก็นำไปเทลงบนผ้าขาวบางนะคะ ใต้ผ้าขาวบางนี้มีกระชอนอยู่ด้วยค่ะ ให้เรารวบผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็บีบค่ะ เอาน้ำออกไปให้หมด อาจจะบีบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าถั่วเขามีความข้นค่ะ ก็ให้ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ ค่อยๆบีบ ค่อยๆเค้นทำยังไงก็ได้ให้น้ำเขาออกไปให้หมดนะคะ พอเราบีบเอาน้ำออกหมดแล้วเนี่ยกากอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ให้เรานำไปปั่นอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็นำลงไปเทลงบนผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวบผ้าขึ้นมาบีบน้ำออกเหมือนรอบแรกเลยค่ะ พอเราบีบน้ำออกหมดแล้วเนี่ยกากของถั่วเหลืองเอาไปทิ้งได้เลยค่ะสำหรับน้ำในหม้อนี้นะคะที่วิเตรียมไว้2 ลิตรมันใช้ไม่หมดก็ให้เราเทใส่กระมังนี้รวมกันได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำไปต้มได้เลยนะคะให้เราตั้งหม้อไว้ค่ะ เทลงไปได้เลย แล้วจุดไฟขึ้นมานะคะใช้ไฟค่อนอ่อน ระหว่างการต้มให้เราคอยคนเขาเป็นระยะระยะนะคะเวลาคนให้ลงน้ำหนักที่ปลายทัพพีด้วยค่ะเพราะว่าเขาจะมีการนอนก้นนะคะให้เราคอยขูดก้นหม้อด้วย คนเขาเป็นระยะระยะค่ะแล้วสำหรับไฟที่ใช้ในการต้มน้ำเต้าหู้นะคะไม่นิยมใช้เป็นไฟแรงหรือไฟกลางค่ะเพราะว่ามันจะทำให้น้ำเต้าหู้ของเราเนี่ยเดือดเร็วแล้วก็สุกเร็วนั่นหมายถึงว่ากลิ่นเหม็นเขียวของถั่วเหลืองเนี่ยมันจะยังไม่หมดไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วิใช้เป็นไฟค่อนอ่อนค่ะต้มเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ30 นาทีค่ะเพื่อให้กลิ่นเหม็นเขียวของถั่วเหลืองเนี่ยหมดไปเขาจะได้อร่อยขึ้นค่ะแล้วสำหรับใครที่ทำปริมาณมากกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มระยะเวลาเข้าไปได้อีกค่ะมากกว่า30 นาทีก็ได้สังเกตดูให้เขาร้อนจนไอขึ้นนะคะจึงจะใช้ได้ค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปได้30 นาทีแล้วนะคะ น้ำเต้าหู้งาดำของเราเนี่ยร้อนเต็มที่แล้วค่ะใช้ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ฟองเกิดขึ้นมาเยอะเนี่ยก็ให้ช้อนฟองออกก่อนได้แต่ของวิเนี่ยไม่ค่อยมีฟองนะคะก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถตักใส่แก้วรับประทานได้เลยค่ะ นำไปเติมน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลได้ตามชอบเลยนะคะสำหรับวันนี้วิไม่ได้ทำน้ำเชื่อมไว้ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายค่ะชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะคนเลยค่ะสีกำลังดีเลยนะคะเนี่ยใส่งาดำประมาณนี้ค่ะสีกำลังสวยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยนะคะหอมงาดำขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของถั่วเหลืองนะคะอย่างที่บอกค่ะให้ใช้ไฟค่อนอ่อนนะคะเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ